ฝันเห็นซาลาเปา ฝันเห็นซาลาเปามากมาย ฝันเห็นร้านขายซาลาเปาหรือฝันเห็นซาลาเปามากมายเป็นฝันดีค่ะ แปลว่าเป็นช่วงที่ท่านน่ะจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามา ท่านจะมีเสน่ห์ในช่วงนี้มาก จะมีเพศตรงข้ามมาสนใจในตัวท่าน จะมีความรักครั้งใหม่เข้ามา มีดวงที่ท่านน่ะจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามา ท่านจะโชคดีในความรักครั้งใหม่ การฝันเห็นของกินน่ะ ฝันเห็นขนม ฝันเห็นไอติม ฝันเห็นลูกกวาด ฝันเห็นขนมอะไรพวกเนี้ย แปลว่าท่านน่ะเป็นคนมีรสนิยมดี มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ฝันเห็นซาลาเปานะคะ 36 356 365 56 56 55 55 ค่ะ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ